สวัสดีเพื่อนๆ มื้อนี้มาเบิ่งแมงจ้า แมงสะดิ้งยุคใหม่ สะดิ้งน้อย ขั่วแล้วแซ่บมากเลยนะจ๊ะเนาะ เบิ่ง สิให้เบิ่งนะจ๊ะเนาะ นี่ไข่เต็มท้อง ใช่ล่ะ นี่จ้ะ ไข่เต็มท้องเด้อจ้ะเด้อ แซ่บ อ้าว สะดิ้งโชว์งานเนี้ย แซ่บ อร่อย จ้ะ กินโชว์ แซ่บ ไข่เต็มท้อง มันกัวกุ้งครับพี่น้อง แมงสะดิ้งไข่เต็มท้อง แซ่บ
อันนั้นกินอันนี้